1 2 3 ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรา รักกัน ในวันเก่าที่สองเรา อย่างไร อย่างนั้นที่คนสองคนได้มารักกันพร้อมกับเวลา ที่นาน นาน แล้ววันนี้ที่เรารักกัน ไม่ใช่ฝันนี่แหละความจริง ปล่อยให้ใจรักกันทุกวัน เพื่อการก้าวไป ให้ฉันเธอได้เข้าใจ กับวันพรุ่งนี้ที่สดใส ให้ฉันเธอได้รู้ในใจ ว่ามีเธอกับฉัน วันทุกวันเป็นวันของเรา จะรักกันตลอดไป อย่างไร อย่างนั้นที่คนสองคนได้มารักกันพร้อมกับเวลา ที่นาน นาน แล้ววันนี้ที่เรารักกัน ไม่ใช่ฝันนี่แหละความจริง ปล่อยให้ใจรักกันทุกวัน เพื่อการก้าวไป ให้ฉันเธอได้เข้าใจ กับวันพรุ่งนี้ที่สดใส ให้ฉันเธอได้รู้ในใจ ว่ามีเธอกับฉันวันทุกวันเป็นวันของเรา จะรักกันตลอดไป แล้ววันนี้ที่เรารักกัน ไม่ใช่ฝันนี่แหละความจริง ปล่อยให้ใจรักกันทุกวัน เพื่อการก้าวไป ให้ฉันเธอได้เข้าใจ กับวันพรุ่งนี้ที่สดใส ให้ฉันเธอได้รู้ในใจ ว่ามีเธอกับฉันวันทุกวันเป็นวันของเรา ว้าวปล่อยให้ใจรักกันทุกวัน เพื่อการก้าวไป ให้ฉันเธอได้เข้าใจ กับวันพรุ่งนี้ที่สดใส ให้ฉันเธอได้รู้ในใจ ว่ามีเธอกับฉัน วันทุกวันเป็นวันของเรา จะรักกันตลอดไป ขอบคุณมากครับพวกเราบานหทัยในร่มผ้าครับ
โอ้ยมันมากอ่ะมันจริงๆนะคะ กรรมการเรายังแบบว่า ตบมือกันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะ แต่ว่า ท่านผู้ชมมันแล้วกรรมการมันไหมคะ
สวัสดีครับ วันนี้ขอแนะนำนิดนึงนะครับ วันนี้ sound กีตาร์ตัว rhythm คุณมันแหลมแล้วมันดังมากอ่ะมันทำให้เวลาเล่นผมไม่ยินเสียงเนื้อเพลงของคุณกับกีตาร์อีกตัวมันลดลงไปครับทำให้เพลงดีๆของคุณมันลดลงนะวันหนึ่งต้องระวังหน่อย ส่วนเรื่องอื่นนะครับ วันนี้ผมไม่รู้ว่าคุณจะเข้ารอบไหมนะ แต่ว่าผมชอบเพลงคุณมากครับ ก็ทำเพลงต่อไปนะครับ หวังว่าใกล้ๆนี้ในเทศกาลดนตรีสักแห่งหนึ่งเราอาจจะได้เล่นด้วยกันครับ โชคดีครับ
ว้าว สุดยอดเลย อาจารย์แม่มีอะไรคะ
อยากชื่นชมนะ สำหรับศิลปินที่จะอยากเกิดใหม่ๆเนี่ยมีเยอะ อันนี้เขาลายดนตรีเขาดีมากเลยนะคะ ฟังแล้วโอ้โห อยากจะเต้นด้วยเลย แต่พอไปดูเนื้อหาของเพลงนะคะ แม่เลยจะเจาะลึกมาก ลายดนตรี feel เฟอร์โอเคเล่นได้ดี ตั้งแต่มือกลองมาสุดยอด feel กระจุยกระจายใส่กันเต็มที่เลย นะคะ เพลงแรกเธอไม่รู้เลยใช่ไหม ก็ไม่รู้จริง ๆ มึงจะให้ใครรู้อะไรประมาณนั้นอะลองไปดูพิจารณาเนื้อหานะ ก็ยังไม่รู้อีกเหมือนกัน ไม่รู้เลยมึงไปบอกเขาจะบอกเรื่องอะไรก็ยังไม่รู้อีก นะคะดนตรีเพราะมาก มาดิโอ้โห มันหยดมาเลย แต่ก็ไม่รู้อีกมันจะสื่อเรื่องอะไร สื่อให้เธอไม่รู้เลย จะบอกรักเขาก็บอกสิลูก บอกให้มันจบ วันนี้แหละฉันจะบอกรักเธอรักให้แม่งสุดๆไปเลย นี่คือการจบของเพลงนะคะ เพลงที่สองใบไม้ร่วง ใบไม้ร่วงมันเกี่ยวอะไรอ่ะฉันรักเธอเธอรักฉันเนี่ยมันรักกันชิบหายเลยมันร่วงกันตรงไหน ใบไม้ร่วงมันน่าจะเป็น เวอร์ชั่นที่มันเจ็บปวดแม่งจะอกหักประมาณนั้นรักมึงแล้วใบไม้เหมือนใบไม้ที่ร่วงลงมามันต้องเปรียบเทียบนะคะเปรียบเทียบจากชีวิต
ครับ
ใบมะม่วงเนี่ยใบมะม่วงมันเกี่ยวกับอะไรใบมะม่วง
คือตอนที่พวกผมแต่งกันอยู่4คนครับ
อ๋อ
แต่งเมื่อวานนี้นั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วงครับแล้วคือนั่งช่วยกันคิดเนื้อเอ้ยคิดชื่อเพลง นึกไม่ออกครับพอดีใบมะม่วงหล่นลงมาพอดี
อ๋อ ก็เลยเอา แล้วได้สื่อไหมว่าเพลงนี้มันเกี่ยวกับใบมะม่วงยังไงที่จะเอามาตั้งชื่อมัน
ผมก็เลยเอาแบบนั้นเลยครับ ไม่ได้สื่อเลยครับอันนี้คือ
นั่นเอง
ไม่มีความหมายครับ
นั่นเลยค่ะ ต้องมีมดแดงด้วยติดใบมะม่วง
ครับผม
มดงามอะไรสักอย่างหนึ่งเพลงที่3ฉันเธอนะ เรารักกันฉันรักเธอเพื่อวันที่สดใสฉันกับเธอนี่นะตลอดเลยจนจบแต่ไม่มีว่ามึงจะจบกันตรงไหน ฉันจะรักเธอมากที่สุดถ้าเราจะแต่งเพลงนะคะรักให้รักสุดๆถ้าอกหักอกหักถ้าจะฆ่าตัวตายอันนี้จะดังเร็วมาก ระหว่างเพลงรักกับเพลงอกหักแต่งอกหักจะดังกว่าเพลงรัก นะคะ อกหักก็แทบคุณจะปาดคอตายอ่ะเราทำยังไงถึงจะเอาดนตรีเนี่ยสื่อความเป็นตัวของความจะตายของตัวเองให้ได้ทั้งเสียงและดนตรีมันต้องออกมานะคะแต่นายแน่มากที่สามารถเอาเพลงของตัวเองมาเล่นให้กรรมการทึ่งได้ขอปรบมือให้ค่ะ
สุดยอดเลยนะคะบานหทัยในร่มผ้า